ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการมั่นคง Gadget Review ในวันนี้ทางร้านมั่นคงของเราก็มีลำโพงที่ราคาประหยัดและคุณภาพดีมานำเสนอให้กับทุกท่านกันครับ แต่ในวันนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราจะรีวิวลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวจากแบรนด์ Anker ซึ่งแบรนด์นี้ต้องขอบอกเลยครับว่าเป็นแบรนด์ที่นิยมมากในประเทศอเมริกา จุดเด่นของลำโพงแบรนด์นี้ก็คือสเปคจัดเต็ม เสียงดีฟังสนุก แบตเตอรี่อึด และที่สำคัญที่สุดเลย ราคาถูกมากครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วเรามาดูที่ลำโพงตัวแรกกันเลยดีกว่าครับลำโพงตัวนี้น่าจะเป็นลำโพงที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนอย่างมากครับ โดยที่ตัวลำโพงจะมาในชื่อ Anker Soundcore ทู ครับ จุดเด่นของตัวลำโพง Soundcore ทู นั้นก็คือลำโพงรุ่นเล็กสุดประหยัดที่สเปคจัดเต็ม พกพาสะดวกใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างยาวนาน และเสียงดีและที่สำคัญราคาถูกมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันเจ๋งยังไงบ้าง อุปกรณ์ภายในกล่องจะมาพร้อมกับลำโพง Soundcore ทู และมาพร้อมกับสาย Micro ยู เอส บี และคู่มือการใช้งานครับ ในการออกแบบด้านหน้าตัวลำโพงจะเป็นตะแกรงเหล็กอย่างดี พร้อมห่อหุ้มด้วยยางที่มีคุณภาพดีมากครับ ด้านหลังของตัวลำโพงจะถูกสลักตรา Anker อย่างสวยงามมากๆเลยครับ และตัวด้านบนของตัวลำโพงจะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มลดเสียง ปุ่ม Play Pause ปุ่มเพิ่มเสียง และปุ่ม Pairing Bluetooth ในด้านข้างของตัวลำโพงก็จะมียางที่สามารถเปิดออกได้ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่านสาย Micro ยู เอส บี และยังสามารถเชื่อมต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ได้อีกด้วยครับ สเปคของตัว Soundcore ทู จะมาพร้อมกับ Bluetooth ห้า และกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ แถมยังมีแบตเตอรี่อึดนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถทำการชาร์จแบตเตอรี่ได้โดยใช้สาย Micro ยู เอส บี ครับ พร้อมกับ driver คู่ที่มีกำลังขับมากถึงข้างละ หก วัตต์ รวมกันได้เป็น สิบสอง วัตต์ครับ โดยขนาดของตัวลำโพงจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรครับ และมีความลึกอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร และมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรครับ ลำโพง Anker Soundcore ทู เป็นลำโพงที่จัดได้ว่าสเปคจัดเต็มมากๆครับ หากหลายๆคนอยากจะรู้ว่าเสียงดียังไงและดีขนาดไหน หยิบหูฟังของคุณขึ้นมา และผมจะพาคุณไปฟัง Sound Test ของตัว Anker Soundcore ทู กันครับ
Into my room he creeps without making a sound. Into my dream he peeps with his hair all long and hanging down. How he makes me quiver.
ตัวเสียงของลำโพง Soundcore ทู ขนาดเสียงร้องมีความใหญ่โต สามารถจับต้องได้ง่าย เนื้อเสียงร้องมีความ smooth ย่านเสียงต่ำมีความหนักแน่น สามารถคุมมวลเสียงได้ดี ไม่เอ่อล้น เบสมีความลึกในระดับที่น่าฟังครับ เสียงสูงให้ไปเสียงที่มีความคมอยู่เล็กน้อย สามารถฟังเพลงที่มีจังหวะเร็วๆได้ดี โดยเฉพาะเพลงร็อกที่ให้เสียงกีตาร์ที่ฟังสนุกครับลำโพงตัวเล็กที่เสียงดีขนาดนี้ หลายๆคนเริ่มจะสงสัยแล้วว่าราคามันเท่าไหร่กัน ในราคาสุดคุ้มครับ ตัว Anker Soundcore ทู จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับผมแล้วราคาลำโพงที่มีสเปคขนาดนี้และเสียงดีขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ หากใครก็ตามที่ชื่นชอบความสวยงามของไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ลำโพงตัวที่สองไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ลำโพงตัวต่อมาที่เราจะมานำเสนอกันจากแบรนด์ Anker นั้นก็คือลำโพง Anker Soundflare ทู ครับ ลำโพงตัวนี้มีจุดเด่นก็คือไฟที่สวยงามของตัวลำโพงครับ และยังมีระบบเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้เราสามารถได้ยินเพลงอย่างชัดเจนในทุกๆองศาเลยครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมาพร้อมกับลำโพง Flare ทู สายชาร์จ ยู เอส บี ซี และคู่มือการใช้งาน ด้านบนของตัวลำโพงจะมาพร้อมกับสวิตช์เปิดปิด เพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่ม Play Pause ตรงกลาง และมีปุ่มที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนไฟของตัวลำโพงอยู่ตรงด้านล่างครับ ตัวลำโพงจะถูกห่อหุ้มด้วยผ้าอย่างดี ทำให้เราสามารถจับได้อย่างกระชับมือครับ ด้านข้างของตัวลำโพงก็จะมีปุ่ม Pairing Bluetooth และปุ่มเพิ่มเบสที่ใช้ในการเพิ่มเบสของตัวลำโพงครับ ตัวยางจะสามารถดึงออกได้เพื่อใช้งานพอร์ต ยู เอส บี ซี ในการชาร์จแบตเตอรี่ครับ ตัวไฟ อาร์ จี บี ของลำโพงจะมีอยู่ด้านบนและด้านล่างครับ ในด้านตัวสเปคของลำโพง Flare ทู จะมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด และแบตเตอรี่การใช้งานถึง สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเราสามารถทำการชาร์จแบตเตอรี่ได้ทางสาย ยู เอส บี ซี ครับ ลำโพงตัวนี้จะมาพร้อมกับ Dual Driver และ Passive Radiator หนึ่ง อันครับ ทำให้ตัวลำโพงมีกำลังขับถึง ยี่สิบ วัตต์ครับ ขนาดของลำโพงตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ เก้า เซนติเมตร มีความลึกอยู่ที่ เก้า เซนติเมตร และมีความสูงอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรครับ ลำโพงรุ่น Flare ทู จะมาพร้อมกับแอปพลิเคชันของทาง Soundcore สุดพิเศษครับ โดยที่ตัวแอปพลิเคชันจะสามารถสั่งปิดลำโพงได้ครับ และยังมี Equalizer โหมดต่างๆ อย่างเช่น โหมด Voice โหมด Chill โหมด Flat และโหมด Custom ที่ทำให้เราสามารถปรับแต่งเองได้ครับ และตัวแอปพลิเคชันยังสามารถปรับไฟของตัวลำโพงได้ด้วยครับ การใช้งานของตัวแอปพลิเคชันต้องขอบอกได้เลยครับว่าน่าประทับใจอย่างมากครับ เดี๋ยวต่อมาผมจะพาทุกคนไปทดสอบเสียงของตัว Flare ทู กันครับว่าเสียงมันจะเจ๋งขนาดไหน หากคุณพร้อมแล้วหยิบหูฟังและไปฟังกันเลยครับ
Into my room he creeps without making a sound. Into my dream he peeps with his hair all long and hanging down. How he
เสียงของตัวลำโพง Flare ทู ให้ย่านเบสที่มีความลึก มีความกระชับ และมีเนื้อร้องที่อิ่มหนา ตำแหน่งของเสียงนักร้องนำอยู่นำหน้าเครื่องดนตรีสักเล็กน้อย เสียงแหลมมีความชัด และมีความฉ่ำไม่แตกปลายครับ เป็นอีกหนึ่งลำโพงที่ฟังสนุกไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ ราคาของตัว Soundcore Flare ทู จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับลำโพงตัวนี้มีเสียงที่ดีมากครับ เพราะมันสามารถจำลองเสียงได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว และหากใครก็ตามเนี่ยที่ต้องการจะหาของตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งห้องนะครับ ลำโพงตัวนี้ก็มีไฟที่สวยงามเช่นเดียวกัน ลำโพง Flare ทู นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครก็ตามนะครับผมที่มี budget ไม่มากนัก และอยากได้ลำโพงที่ สามร้อยหกสิบ องศา และมีไฟที่สวยงามอีกด้วย ตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ สายลุยสายปาร์ตี้จะต้องถูกใจลำโพงตัวนี้อย่างแน่นอน แถมยังสามารถนำไปใช้เป็น power bank ได้อีกด้วยครับ ลำโพงตัวต่อมาที่เราจะมาทำการรีวิวกันนั่นก็คือ Anker Soundcore Boost ครับ ลำโพง Soundcore Boost คือลำโพงขนาดพกพาที่มีคุณภาพเสียงที่ดี และยังมีดีไซน์ที่สวยงาม พร้อมกับวัสดุที่ใช้ทำตัวลำโพงนั้น ถือได้ว่าเป็นวัสดุที่ดีมากๆเลยครับ และที่สำคัญที่สุดเลยลำโพงตัวนี้สามารถทำหน้าที่เป็น power bank ให้คุณได้ด้วยครับ อุปกรณ์ภายในกล่องจะมาพร้อมกับลำโพง Sound Boost และสาย ยู เอส บี ซี และคู่มือการใช้งาน ส่วนปุ่มกดด้านบนนั้นจะทำมาจากยางอย่างดีครับ พร้อมกับไฟแสดงค่าสถานะแบตเตอรี่ถึง สี่ ดวง ดวงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ่มด้านบนของตัวลำโพงจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ซึ่งสามารถทำการใช้เป็นปุ่ม pairing ได้เช่นเดียวกัน ปุ่มลดเสียง ปุ่ม play pause ปุ่มเพิ่มเสียง และปุ่ม bass up เพื่อใช้ในการเพิ่มเบส และตัวลำโพงของเราก็มีระบบ เอ็น เอฟ ซี ซึ่งสามารถใช้มือถือสมาร์ทโฟนในการเชื่อมต่อได้ด้วยครับ ทางด้านข้างของตัวลำโพงจะมียางที่สามารถเปิดออกได้ ในช่องพอร์ตแรกจะเป็นช่อง Input ยู เอส บี ซี ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ และพอร์ตสุดท้ายจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซึ่งไว้ใช้ในการให้พลังงานกับอุปกรณ์ของคุณครับ Bluetooth ของลำโพงตัวนี้จะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง และยังสามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า แถมตัวลำโพงตัวนี้ยังสามารถมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงครับ driver ที่มากับตัวลำโพงตัวนี้จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันครับ นั่นก็คือตัว High Performance Driver สอง ตัว และตัว Passive Subwoofer อีก สอง ตัวเป็น สี่ ตัว กำลังขับของลำโพงตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ครับ ขนาดของตัวลำโพงจะมีความกว้างอยู่ที่ แปด นิ้ว มีความลึกอยู่ที่ สองจุดแปด นิ้ว และมีความสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นิ้วครับ ลำโพง Soundcore Boost ตัวนี้จะรองรับการใช้งานกับแอปพลิเคชันของตัว Soundcore ครับผม ซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือการสั่งปิดตัวลำโพงผ่านทางแอปพลิเคชัน การเลือก Equalizer เสียงต่างๆที่ทาง Soundcore เขาทำ preset มาให้ หรือเราจะสามารถ Customize Sound ของตัวเราเองก็ได้เช่นเดียวกันครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมพาทุกคนไปฟัง Sound Test ของลำโพงตัวนี้กันเลยครับ
Making a sound. Into my dream he peeps with his hair all long and hanging down. How he makes me quiver, how he makes me smile. With all this love I have to give him, I guess I'm gonna stay with him a while.
เสียงของตัว Soundcore Boost ให้ย่านต่ำที่มีเบสที่มีความนุ่ม ตัวเบสลูกใหญ่ให้แรงปะทะที่ชัด เสียงร้องมีความอิ่มหนา ตำแหน่งของเสียงร้องนำหน้าเครื่องดนตรีอยู่หนึ่งก้าว เสียงสูงมีความชัดเจน เนื้อเสียงสะอาดไม่บาดหู สามารถฟังเพลงได้อย่างมีรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกอย่างป๊อปร็อกหรือสไตล์อะคูสติก หรือจะฟังเพลงแบบสบายๆ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ หากท่านใดก็ตามที่ต้องการลำโพงที่สามารถทำหน้าที่เป็น power bank เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางหรือในการใช้งาน ลำโพง Soundcore Boost ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมขอแนะนำเลยครับ โดยราคาของตัว Soundcore Boost จะมีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ หากใครก็ตามต้องการลำโพงที่มีเสียงดีพอที่จะเป็น mini soundbar ได้ ลำโพงตัวนี้ถือว่าเป็นคำตอบอีกตัวหนึ่งเลยครับ ลำโพงตัวสุดท้ายจากทาง Soundcore นั้นก็คือลำโพง Soundcore Motion Plus ซึ่งเป็นรุ่นที่ดีที่สุดที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่มีเสียงดีฟังสนุก และยังสามารถนำไปใช้งานในการดูหนังได้อีกด้วยครับ วัสดุที่ใช้ทำตัวลำโพงนั้นจะถูกห่อหุ้มด้วยยาง และมีตะแกรงเหล็กอยู่ด้านหน้าตัวลำโพงเพื่อปกป้องตัว driver ครับ พร้อมกับโลโก้ Soundcore สลักสวยงามอยู่หน้าตัวลำโพงครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องของตัวลำโพง Soundcore Motion Plus จะอยู่ทางด้านขวามือครับ ตรงข้างๆตัวเปิดปิดเครื่องจะมีพอร์ต ยู เอส บี สี่ ที่ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ และยังมีช่องสำหรับการเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า อีกด้วยครับ และในปุ่มควบคุมด้านบนจะมีปุ่มเพิ่มลดเบส ปุ่มลดเสียง ปุ่ม Play Pause ปุ่มเพิ่มเสียง และปุ่มเปิดปิด Pairing ครับ ซึ่งด้านหลังของตัวลำโพงก็มีการสลัก Soundcore อย่างสวยงามเช่นเดียวกันครับ อุปกรณ์ภายในกล่องจะมาพร้อมกับลำโพง Soundcore Motion Plus และสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า รวมไปถึงสาย ยู เอส บี สี่ ที่ใช้ในการใช้แบตเตอรี่ และคู่มือการใช้งานครับ สเปคของตัวลำโพงตัวนี้จะมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด และแบตเตอรี่สุดอึดถึง สิบสอง ชั่วโมง ตัว driver จะเป็น High Frequency Tweeter สอง ตัว Neodymium Woofer หนึ่ง ตัว และ Passive Radiator เพราะว่าลำโพงตัวนี้สามารถจำลองเสียงได้แบบ สิบห้า องศาทำให้คุณภาพของเสียงที่ได้ฟังเนี่ยเต็มอรรถรสยิ่งขึ้นครับ ซึ่งกำลังขับของตัวลำโพงจะอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ครับ ตัวลำโพงจะมีความกว้างประมาณ ยี่สิบห้าจุดหกห้า เซนติเมตร และมีความลึกอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเจ็ด เซนติเมตร และมีความสูงอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสอง เซนติเมตรครับ และตัวลำโพงยังมี Qualcomm aptX สำหรับไฟ Lossless เพื่อที่จะให้เสียงแบบ High Res อีกด้วยครับ หากคุณอยากจะรู้ว่าตัว Motion Plus นั้นมีเสียงที่ดีขนาดไหนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปฟัง test เสียงกันครับ หากคุณพร้อมแล้วหยิบหูฟังและไปฟัง test เสียงกันเลยครับ
Into my room he creeps without making a sound. Into my dream he peeps.
เสียงของตัว Soundcore Motion Plus จะให้เบสที่มีความลึกและมีความนุ่ม เสียงเบสมี Impact ที่ดี เป็นเบสที่ฟังสนุกอย่างมากครับ ตัวเสียงร้องจะมีความใส ความเคลียร์ และความอิ่มอยู่ในตัวเสียงครับ เนื้อสะอาด ไม่คม ไม่บาดหู สามารถฟังเพลงได้อย่างสนุกมากๆเลยครับ เวทีเสียงของตัวลำโพงจะมีระดับความกว้างที่พอประมาณ ทำให้เราได้ยินรายละเอียดเสียงพูดและเสียงบรรยากาศต่างๆของตัวหนังที่เราดูได้อย่างดีมากๆเลยครับ ลำโพง Soundcore Motion Plus นั้นจะเป็นลำโพงที่เหมาะกับการเอาไปฟังเพลงอย่างมากครับผม หากใครก็ตามที่ต้องการ soundbar ขนาดจิ๋วแล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าการใช้งานของลำโพงตัวนี้เอาไปดูหนังได้อย่างสบายๆเลยครับ ลำโพงที่มีเสียงที่ดีขนาดนี้สามารถใช้งานได้หลากหลาย หลายๆคนอยากจะรู้แล้วว่าราคาของมันนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาของตัว Anker Soundcore Motion Plus จะมีราคาเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับผมแล้วราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งกันได้ทางที่ร้านเว็บไซต์มั่นคงแกดเจ็ต หากท่านใดสะดวกในการช็อปทาง Shopee ทางร้านของเราก็มี Shopee เช่นเดียวกันครับ หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมาสั่งสินค้าที่หน้าร้าน ก็สามารถมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามคลิปวิดีโอรีวิวของร้านเราครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังเพลงกระผมขอสวัสดีครับ